มองดูสัตว์ด้วยเพื่อจะเจอสัตว์
ไปไหนอะ
ก็ขึ้นเขา เนินแค่นี้วิ่งเอาไม่ได้วะ
อืม วิ่งเดียวถึงกูเหนื่อย
นั่นมันเมืองปั๊มน้ำมันนี่วะ
เอา อะไรของมึงอ่ะ
เฮ้ย
อืม
นั่นมันอาคารที่มีปืนดอกปะวะ ใช่แล้วเราจะไปที่นั่นกัน
ไหน
เร็ววิ่งตามมาสัตว์ช่างแม่ง
ใส่น้ำ ต้องเป็นโปรเฟสชั่นไว้เพื่อความเท่
อ่า
โซกว่าอะไรวะ
เปียกอะดิ
อืมไม่น่าลงไปจุ่มน้ำเลยอ่ะ อาคารไหนอีกวะ
นู่นอาคารขาวๆข้างหน้าอยู่มั้ย
อ๋อ อาคารมีอะไรวะ
มี ปืนดอก
ปืนเหรอมาดิ
เป็นสถานีตำรวจ
เยส มากูไปก่อนนะแต่กูน้ำแล้วกูต้องการปืนมาก
<laughs> ไปถึงเปิดประตูเจอ proximity มาตูม เราเล่นไม่
เดี๋ยวแล้วมันอยู่ตรงไหนวะ
ไม่มีหรอกเอ้ากูบอกวิ่งตามกูมา
เอาแล้วมันอยู่ไหน
เอ้า
นะวิ่งกลับมาปั๊มกันได้ไหม
<laughs> ไอ้เหี้ยไอ้โง่หลงทำไม นี่เฮ้ยกูอยู่นี่หันหลังมา
อ๋ออ๋ออ๋อเจอละ
หันหลังมาหันหลังมา
เฮ้ยนี่มันซอนี่มันซอมบี้สัตว์
นั่นมันซอมบี้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูอยู่ขวากันอยู่ขวากูอยู่ขวาอยู่ขวาอยู่ขวาไอ้สัตว์เลย
วิ่งไปหาซอมบี้ ไอ้เหี้ย
เออกูไม่ไปหาต่อ
ไอ้เหี้ยนั่นไงเจอแล้วแม่งวิ่งมาหาซอมบี้เฉยเลยสัส โหอะไรวะ กูไม่ได้หน้าตาเหมือนซอมบี้ขนาดนั้นนะ
วิ่งไปหาต่อ ไอ้เหี้ย
เข้าไม่ได้อีก
นี่อะไรนี่ปั๊มเหรอ
เออ thank you อะไรเนี่ย
ไอ้สัตว์ซอมบี้เป็นเพื่อน แล้วกูจะอีกทำไมเนี่ยเอ้ยเอ้ยไม่ไม่ไม่ cancel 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 cancel
นี่มันหมวกหรือก้อนหินวะอ๋อหมวก ไป เร็วดิ
ไหนอะอยู่ไหนอีกอะ
กูวิ่งไปแล้ว
เอามึงหาย เอามึงอยู่ไหนอะ เอาไอสัตว์ เอ๋
ไป
วิ่งกับเฟิร์สเวอร์ชัน เดี๋ยวไฟกันไอ้เหี้ย ไหนวะทางนี้ตัวเขามึง
อ่านภาษารัสเซียดิ
ไอ้เหี้ยตกใจ
เราวิ่งชนป้ายหัวแตกตายไหม
ไปไหนเอามีด้วยเหรอ
<laughs>
มีก็เหี้ยแล้วไอ้สัส
ปัง สแมัชแคม
ปังเอือ
เฮ้ยข้างหน้าเอ้ยคน
หยิบปืนเลย
เฮ้ยไม่อย่ายิงกู เอ้ามันยิงมึงเหรอ
อ่ากูยิงมัน เอื้อลาลาก่อน
เอ้า
จำได้ไหมไม่มีแต่จ่ายหมูโจรที่เหี้ยของโคตรเยอะ
เอ้า เฮ้ยโจรมาคนหนึ่งแล้วไอ้เหี้ย
เอาไอ้สัตว์ยิงนี่กูสุนหมดเลย สี่นัดแน่เหี้ย มันยิงมันดิยิงมันดิยิงมันดิ
ฮัลโหล
อย่าไปฆ่าอย่าไปยุ่งกับมันเว้ยอย่ายิงแม่งเลย
ไอ้เหี้ยทำไมมึงโหดงี้วะ เฮ้ยมันอุตส่าห์เดินมากับเพื่อนอ่ะมึงเห็นใจมันหน่อยดิเฮ้ย
ภาษาเหี้ยมึงเนี่ยอ่ะแล้วมึงยิงมันทำไม อะไรวะ ตายแล้วแล้วศพแล้วศพคนเมื่อกี้
ตายยังวะ
แล้วศพคนเมื่อกี้หายอ่ะ
ตายยังเฮ้ยมึงมึงมึงออกไปห่างๆดิเดี๋ยวกูจะยิงซ้ำ มึงตายชัวร์
แล้วศพคนเมื่อกี้ที่กูยิงอ่ะ
มันชื่อคูไตก้า ไม่นะซอสอรี่
เอ้ยแล้วศพแล้วศพคนเมื่อกี้ที่กูยิงอ่ะ
นี่อยู่นี่ไอ้ควาย
ไหนเอาไอ้สัตว์แล้วทำไมมันไหลมาเนี่ย
ไม่รู้เว้ย
มันได้ค้นแม่งเลย ขวานไม่ต้องอาหารเอามาอาหารเยอะแล้วอ่ะ
มันค้นยังไงวะ
มันคือการปล้นไว้สัตว์อ่า โคตรเป็นโคตรบัณฑิตอ่ะแม่งคงแค้นกู
แล้วมันค้นยังไงวะ
ไอ้ bandage เว้ย bandage เอามาเอามาเปลี่ยนกันนั่นแหละดี กระสุนนี่กระสุนอะไรวะกระสุนไรเฟิลอ่ะ
เฮ้ยกูค้นมันไม่ได้ อ๋อได้ละ เยสมีปืนด้วย
จุดสี่ห้าจุดสี่ห้ามารวม combine มากระสุนตอนนี้กระสุนไอเนี่ย ไอกระสุนจุดสี่ห้าของมึงที่มึงให้กูมาเยอะแล้วมียี่ห้านัดยี่แปดนัด
ไม่มี เอ็ม บี ห้า แบบพัง
เอ็ม พี หนึ่งสามสามเอาไหม
ๆเนี่ย
ไอ้เหี้ยโคตรเถื่อนอ่ะพวกเราอ่ะ ไอ้ painkiller มาเยอะเลยนั่นแหละไอ้สัตว์เอามารวมกันเยี่ยม
โถแล้วมึงไปฆ่ามันทำไมวะเนี่ย
ก็มันเล็งปืนใส่กูอะ นั่นแหละดี
มีกล้องส่องทางไกลด้วยเว้ย
ทำดีบ้านทำดี
โอ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยกล้องส่องทางไกลแบบโคตรสั่น ไอ้เหี้ยกูจะแก้มือสั่นยังไงวะเนี่ย
นั่นสิ orange dye bag rune แล้วไอ้เหี้ย rune ทุกอย่างชีวิตมันอะ
มือสั่นอย่างกระชักว่าว
<laughs> มัน rune ทุกอย่างจริงไอ้พวกเนี้ย
เอ้าก็ก็ยิงมันไง
ไอ้เหี้ย ไอ้กระเป๋าไอ้นี่ไม่ rune ว่ะ กูน่าเดี๋ยวดูก่อนกูขาดอะไรกูต้องการอะไรวะ เอ เค รอยเมอร์ แบบแบบแบบ
ไปได้แล้ว
อยากเก็บของไอ้เหี้ยของไม่น่าเก็บชิบหาย แต่กระเป๋ากูก็ไม่ได้เยอะ ทำไมรองเท้ากูไม่มีที่เก็บของวะ
รองเท้าหรือเหี้ยอะไรเอ้ยอาคารพยาบาล
เลขสี่ช่อง ไหน อาคารพยาบาล
ช้าๆจริงนี่หลังสีฟ้านี่จำไว้
อาคารพยาบาล
อืม
หนอ
มีอุปกรณ์ปฐมพยาบาล
หมวกเลย
drop เฮ้ยที่ซ่อมเฮีย badly damaged
ก็ bandage อีกแล้วอะ bandage นี่รวย bandage badly damage แล้วอะทิ้งเถอะ
ก็มันอาคารพยาบาลนี่หว่า
เอาของที่ damage มา อันนี้ก็ badly damage อะทิ้งดีไหม เนาะทิ้งเถอะเออเสียดายเหี้ย
แหมไม่น่าเชื่อว่าจะเจอคนแถวนี้
กูไม่ เออไอ้เหี้ยกูว่าไม่คิดเหมือนกันอะ
ไม่คิดเหมือนกัน
แต่เจอก็ดีไว้ได้ของ ไม่คิดเสร็จปุ๊บไอ้เหี้ยคือยิงกูไม่กูคิดว่ามันจะยิงกูเลยยิงแม่งเลยก็ไม่ชักปืนใส่กูอะ
<laughs> เออแม่งชักปืนใส่เราเว้ยมันผิดมันไม่ friendly
เดี๋ยว เดี๋ยวก็กูก็กูเห็นแม่งกูก็เลยแบบหยิบปืนมาแล้วมันก็ชักปืนใส่กูกูเลยยิงใส่แม่งเลย นั่นคือกว่ากูจะหยิบปืนได้เนี่ยแบบแม่งถ้าแม่งจะยิงถ้าแม่งมีกระสุนแม่งยิงกูตายแล้วเชื่อไหม
เออแม่งยิงตั้งแต่เห็นกูแล้ว
แม่งไม่ยิงเว้ยไม่ใช่ว่าแม่ง friendly แม่งไม่มีกระสุน
แม่ง <laughs> เออแม่งไม่ยอมทักทายตายซะ
<laughs> เออไอ้เหี้ยเอาถ้าจะกุญแจมือเก็บกุญแจมือไหม
เออ เก็บล็อกแม่งกูว่าถ้าเจออีกคนหนึ่งเราแม่งไม่น่ารอด
เฮ้ย อย่าคิดงี้ไป เดี๋ยวเจอแม่งนะเว้ย มันมีปืนใช่ไหม
ไม่เดินออกมายังวะเนี่ย
แป๊บนึงดิเจอไอ้เนี่ยกับอาหารกระป๋องเก็บ เจอหิว
มึงอยู่ไหนแล้ววะเนี่ย
อยู่หน้าอาคารพยาบาลทางเข้าเราเข้าเนี่ยอยู่ไหนอ๋อ ไอแอมโคว่ะไอ้เหี้ยทำไงดี
เอ้าเมื่อกี้กลับไปเมื่อกี้มี heat pack อยู่
เนี่ยกูมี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 ที่แท็ก
เออใช้ดิ
ช่างไงวะ เสียดายอะ
แล้วมึงก็คูต่อไป
เออโอเค heat pack นะจะมีหมดปะเนี่ย
ไม่รู้ไม่เคยใช้ มันเพิ่งอัปเดตเข้ามา
วอร์ม
มึงใช้สักทีสิวะ
slowly warm ใช้แล้วใช้แล้วใช้แล้ว
อ๋อไป
ไม่แม่งแบบแม่งแม่งไม่ได้หายไปเว้ยแม่งขึ้นสีแดงๆตรง heat pack อะ รอบๆมันอะ โคตรเท่อะ
เหรอ
เออแล้วมันก็ขึ้น slowly warm up
เออนั่นแหละมันกำลัง ร้อนขึ้นเรื่อย
อยากให้มันหายเนี่ย
ๆ เข้าได้ปะวะเฮ้ยไม่เข้าดีกว่านี้
ทำไม
ไม่รู้ เมื่อก่อนเคยเข้าไปแล้ว drop drop ของแล้วของแม่งหายไปเลยไป
เดี๋ยวแล้ว
เฮ้ย ซากซากรถ
ไหน
ซากรถมันต้องมีของ
มันก็ซากรถปะวะ
นี่ไงกระเป๋ายี่สิบห้าช่องเนี่ย
ยี่สิบห้าช่องทำเฮียยี่สิบแปดช่อง
แล้วก็รองเท้าใหม่ใส่เลย
ยี่สิบแปดช่องมันยังใส่ไอ้นี่ไม่ได้
เฮ้ย เอ้าเจอทูน่าด้วย
รถ ใช่ไหม เออเก็บมาเก็บมา
อาหารกระป๋องกูเยอะสัสๆเลย เฮ้ยปืน
ไอ้ปืน
นี่ไง double rifle
เอาไปเลยเฟิร์นเออเอาไม้กูเอาไม้กูมึงปืนเยอะแล้ว
กระสุนเจ็ดจุด เจ็ดจุดหกสองเหรอเอ้ยเจ็ดจุด
มีไหม ไอ้กระเป๋ากูเต็มมาช่างมันเถอะ ทิ้งทิ้งไงดีวะ
เจ็ดจุดหกสองเหรอ
ทิ้งไงดีอะ ไฟฉายแม่งแล้ว ช่องที่หนึ่งสองสามสี่แม่งแม่งมีแต่ปืน แล้วกระสุนนะไม่กระสุนกูหน่อยเหรอ
หาเอง
ไอสัตว์ไอ้แล้วคิดว่าชาตินี้จะหาเจอไหม แต่ดูโทซองอ่ะ
ไออาหารกระป๋องอีกแล้วโอ้
ไอฟิลแดมอ่ะไอ้เหี้ย
เออมึงเอามึงเอา can opener มาดิ
ไอ้เหี้ยฮีทแท็กแม่งรูนแล้วอ่ะแป๊บใช้แป๊บเดียวหมดแล้ว
อืม ฟาร์มฟาร์มไปฟาร์มเฮ้ยคนอีกแล้ว
ใช่เหรอ
คนหรือซอมบี้วะนู่นน่ะวิ่งอยู่นู่นน่ะ
ซูมดิซูมดูซูมดูซูมดู
ซูมอยู่ซูมอยู่ไอ้เหี้ยถือปืนถือปืน
คนเหรอ
คนแน่เลยวะเออคนคนคน
เออเออกูต้องถือต้องถือปืนนี่แหละ
มันเพิ่งเกิดอะ
ก็พามันเข้าพวกมา
เดี๋ยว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 
ชักชวนชักชวนเปิดไมค์เปิดไมค์ทางแม่งเดี๋ยวกูเล็งปืนใส่แม่ง
เฮ้ย
คนหรือซอมบี้
come back come back I'm not shoot กลับมาสิ เออกูไปถือปืนใส่มันมันก็กลัวสิเหี้ย
นี่นะ กูถือขวานก็ได้ <laughs> กูถือขวานก็ได้
เอาแม่งไปไหนแล้ววะ
เอามา disappear นี่ดาแบ็กนี่กับนี่ของแม่งไม่เอาไม่มาเอาเหรอ
เฮ้ย I'm friendly
เชื่อมันเลยเชื่อเขา friendly
เฮ้ยกูเจอรถแล้ว
ไอ้รถ
นี่ไง
ไอ้
ไอ้รถ
เจ็ดแม่แต่มันไม่มี
ไม่รู้เว้ย
ไหนรถของมึง
นี่ไง
อ่ะนะ รถกูเจอบ่อยแล้วรถอะรถเที่ยเนี่ยเจอโคตรบ่อยอะ บ่อยชิบหายอะ
เอาแล้วมันไปไหนแล้ววะเนี่ย โหแม่งวิ่งไปเลยอ่ะ กูสาจะให้อาหารซะหน่อย
เออมันไปแล้ว เอาแย่กูขึ้นมาทำไม
ไงบ้างขับได้ปะ
ขับไม่ได้อะเพื่อน
ขับมันต้องขับทางนี้
อันนี้กูนั่งที่นั่ง ขอโทษ แล้วกูลงไง
เอา ขับได้ด้วยวู้ฮู้
ไม่ได้วะ เอ้ยเดี๋ยวลงไปเก็บของกันลงไปเก็บของกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งลงไงวะ
ลงก็เก็ตเอาไง
เอ้า เอ้าอ๋ออ๋อโง่ยังไงสายขอโทษ เดี๋ยวลงมาดูของกัน
มีรถแล้วเว้ย
เย็ดแม่เดี๋ยวโดนแย่งนะเว้ย
ไอ้ละไอ้
แล้วคนเมื่อกี้ทำอะไรวะ
ไอ้เคียเมื่อกี้นี้กูไม่ friend กับมึงละไอ้สัสมึง เออไอ้คนเมื่อกี้มันหายไปไหนวะ
ไม่เว้ยไม่ใช่กับไอ้คนนั้นเว้ยคือทุกคนเว้ยเราต้อง friendly ก่อนเว้ย ทักชวนมาเข้าพวก
แม่งหายไปเลยอะเสื้อแดงเมื่อกี้อะ เดี๋ยวแม่งเดินเข้าไปเจอศพไอ้สองคนนั้น นู่นไงมาละเฮ้ย
ในนี้มีกระเป๋าด้วย เออเปิดไมค์พูดทำไมไอ้ควาย ไหนมายังไหนอยู่ไหนอะ
เฮ้ย come back I'm friendly
พูด no one will shoot you
เฮ้ยไม่ยิงกลับมา
<laughs> ไม่กลับยิงนะเว้ย บอกดิไม่กลับยิงนะ
Don't kill me Don't kill me
ฮะ
คนไทยคนไทยเฮ้ย คนไทย
Don't kill me Don't kill me
คนไทย คนไทย
คนไทยเอ้าคนไทย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอบเลย อย่ายิงผมผม
หิวเปล่า
มายิงมายิงมาอยู่ด้วยกันเปล่า
มายิงมายิงมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะสองคนคุ้นๆเหมือนที่ยิงเมื่อกี้ใช่ปะนี่
ชิบหายมันจำได้
อยู่ด้วยกันเปล่า มันเถอะ ขออาหารหน่อยได้ไหมครับ
หน้าดรอปให้ละ
พากลับไปหาศพป่ะศพเมื่อกี้อาหารเยอะอยู่
<laughs>
ศพที่ยิงเมื่อกี้อาหารเยอะนะเว้ยไปเอา
ศพที่ยิงเมื่อกี้อาหารเยอะนะเว้ย
เดี๋ยวอะไรนะครับ
ไม่เอาศพสองศพเมื่อกี้ที่ยิงอ่ะมันมีอาหารเยอะอยู่อ่ะจะ
ศพสองศพเมื่อกี้ที่ยิงอ่ะมันมีอาหารเยอะอยู่อ่ะเจ้าอ่ะ
เอาครับเอาครับ
ไอ้ศพอยู่ไหนวะเดี๋ยวพาไป <laughs> เอาไอ้สัตว์ชิบหายกูลืม
กูจะไปรู้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวมีน้ำนี่กระป๋องหนึ่ง
ศพอยู่ไหนวะศพอยู่ทาง
ครับ ขอบคุณครับ
เอ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้มาซอมบี้มาซอมบี้มา ตายตายตาย
ขอบคุณครับแล้วนี่ พวกคุณจะไปไหนต่อครับ เฮ้ย
เรื่อยๆ อย่างเงี้ยใส่มันดีเบียร์
ไอ้เหี้ยมันมีคนอื่นอยู่
นะไหนคนอื่น
มีคนอื่นอยู่
ไอ้พวกมึงไหนกัน ไอ้เหี้ย ไหนไหนไหนอยู่ไหนกัน
เฮ้ยพี่พี่พี่
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ทันแล้วครับ
อะไรกันอยู่ไหนกันเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ย เอานี่กูนึกว่ามึง
อยู่ไหนกัน
โอ้ยโอ้ย
มีเสียงคนมีเสียงเนี่ย
ครับ
ไอ้เหี้ยหามช่วยกูด้วย
ไหนไหนอยู่ไหนไอ้สัตว์กูไม่รู้ ว่ามึงอยู่ไหนกันกูแยกแป๊บเดียวมึงอยู่ไหนมึง
อยู่ไหนเนี่ย
มึงกลับมากลับมากลับมา
วิ่งมากู
กระเป๋าเขียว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 
ไหนอะไหนอะเอาเห็นได้แล้ว มึงอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
กลับมาไอ้สัสมึงกลับมา
อยู่นี่อยู่นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่
เดี๋ยวผมเอาทำไมหยิบไม่ได้อะ
เละ
ตายเหรอ
เฮ้ย
กู กูกูอะไรวะกูเละกูตาย
ไม่รีโหลดวะไอ้สัตว์ชิบหายแล้วมึง
ไม่รถกูกูอุตส่าห์เจอรถไม่ ลาก่อนหำ